สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เพราะหม้อซุปแช่ตู้เย็น ครอบครัวอาหารเป็นพิษ เข้าโรงพยาบาลทั้งบ้าน เหตุเพราะเอาหม้อซุปแช่ตู้เย็น เตือนอุทาหรณ์ครอบครัวอาหารเป็นพิษ เข้าโรงพยาบาลทั้งบ้าน เหตุเพราะเอาหม้อซุปร้อนแช่ตู้เย็น รู้สาเหตุคาดไม่ถึง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนอุทาหรณ์เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า เจียง โชซาน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตในไต้หวันได้เปิดเผยว่าเขาเจอเคสผู้ป่วยชายรายหนึ่งได้รับการฟอกไตเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่มีอาการใดๆผิดปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาถูกส่งตัวมายังแผนกฉุกเฉิน เพื่อเข้ารับการรักษาอาหารเป็นพิษ แถมไม่ใช่ตัวเขาเพียงแค่คนเดียว โดยรายงานระบุว่าหลังจากนั้นสมาชิกในครอบครัวของเขาอีกห้าคน ก็เข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาล เพราะอาหารเป็นพิษ เช่นเดียวกัน เมื่อทางแพทย์ดำเนินการซักประวัติ ก็ทราบว่าก่อนหน้านั้นภรรยาของชายคนนี้ทำซุปหม้อใหญ่ หลังจากที่เขาตักซุปแยกไว้ส่วนหนึ่ง ที่เหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นทั้งหม้อที่ยังร้อนจัด ก่อนจะมารู้ภายหลังว่าซุปหม้อร้อนใหญ่นั้น เมื่อนำไปแช่ตู้เย็น กลายเป็นการวางยาทั้งครอบครัวอย่างไม่คาดคิด ทั้งนี้แพทย์เปิดเผยว่าส่วนประกอบหลักของน้ำซุปคือน้ำ เมื่อน้ำยิ่งมีอุณหภูมิสูงมาก ก็ยิ่งใช้เวลานานขึ้นในการทำให้เย็นลง ดังนั้นหากใส่หม้อซุปร้อนเข้าไปในตู้เย็น ทั้งที่ยังร้อนมาก ส่งผลให้อุณหภูมิภายในโดยรวมของตู้เย็นสูงขึ้น อาจจะใช้เวลานานถึง สิบสอง ชั่วโมง กว่าที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เมื่อความเย็นภายในตู้เย็นไม่เหมาะสมเพียงพอ จึงทำให้อาหารอื่นๆ ที่แช่อยู่เกิดเน่าเสีย เมื่อครอบครัวกินเข้าไป จึงเกิดอาหารเป็นพิษ อย่างไรก็ตามทางผู้เชี่ยวชาญนำเคสดังกล่าวมาเปิดเผยเป็นอุทาหรณ์ โดยแนะนำว่าหากต้องการจะนำซุปแช่ในตู้เย็น จำเป็นต้องทำให้อุณหภูมิของซุปเป็นปกติ ใกล้เคียงกับอุณหภูมิห้องทั่วไป ซึ่งหากรีบสามารถใช้พัดลมช่วยเป่าได้ แต่ไม่ควรแช่หม้อซุปที่ยังร้อนอยู่โดยเด็ดขาด นอกจากนั้นควรหมั่นตรวจสอบอาหารที่แช่ในตู้เย็น ไม่ปล่อยทิ้งไว้นาน หรือจัดวางให้แออัดเกินไป รวมไปถึงการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มิเช่นนั้นอาจจะทำให้มีเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อนอยู่ในอาหาร เป็นอันตรายร้ายที่ซ่อนอยู่อย่างที่คาดไม่ถึง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ